มาธรรมดาโลกไม่จำ
One, two.
หลังจากได้หนึ่งเส้น <laughs> บอกเลยว่าเป็นความขายหน้าอย่างยิ่งยวด แต่ไม่เป็นไรจ้า เรามีเมนูอื่นที่จะมาแนะนำเราไปกินก่อนดีกว่า ตอนนี้อายมากไป Hi Alin สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองสองแควจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เห็นเขาว่ามีร้านผักบุ้งลอยฟ้า ที่เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยคือต้องมาชิม จะเป็นร้านไหนนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมตามไปกับเอลินพร้อมๆกันนะคะ หาอะไรกินไป ฮัลโหลหลังจากที่เดินมานะคะ เราถึงแล้ว นี่คือร้านผักบุ้งบิน นี่คือแทนที่รับนะจ๊ะ ไม่ธรรมดาจ้ะรู้ละหมาเฮาไหนๆก็มาแล้ว เราต้องจัดค่ะให้กับท่านผู้ชมไป ดูรีวิวชุดจ้า ไม่ธรรมดาจ้า การจะรับทั้งที มาธรรมดาโลกไม่จำ ดูจ้ะ นี่ถ้ารับไม่ได้นะ อย่ามาเรียกว่าเอลิน อยากรับกับจานมากเลยอะ <laughs> นี่ขนาดไม่ตั้งใจรับนะ บอกตรงๆ เก่งมากปากไม่สั่นเลยอะ <laughs> รอบนี้นะคะ เราจะใช้จานรับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า
One, two.
ได้เส้นเดียว ว้ายนี่ถ้าเล็กกว่านี้นะ ไม่ต้องกินข้าวโรงพยาบาลก่อน <laughs> หลังจากได้หนึ่งเส้น <laughs> บอกเลยว่าเป็นความขายหน้าอย่างยิ่งยวด แต่ไม่เป็นไรจ้า เรามีเมนูอื่นที่จะมาแนะนำเราไปกินก่อนดีกว่า ตอนนี้อายมากไป เอาจริงๆเมื่อกี้หน้ามืดมากอะพี่ จะเป็นลมโคตรตื่นเต้นเลยอะพี่มียาเหลืองยาดมสักหน่อยไหม
มีครับ
<laughs> อะไรเนี่ยหน้ามืด คือแบบเมื่อกี้ตื่นเต้นไง แล้วก็ตกใจหัวใจเต้นตุบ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 เลยอะ ของอะไรวะเนี่ยหอมมากของอะไรอะพี่ไพรสีเทพเหรอ
ไทยศรีเทพครับ
ทำมาจากอะไรอะเลิศหอมมากเลยอะพี่ซื้อที่ไหนอะ
สั่งผ่าน Facebook ครับผม
หรอเฮ้ยดีมากเลยอะ ที่สำคัญสรรพคุณคือบำรุงผิวพรรณ เฮ้ยชอบอะเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปสั่งนะทีมงานเดี๋ยวต้องไปสั่งนะคะ
ครับ
ไพรสีเทพค่ะ ของเขาดีจริงตรงนี้ยังไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยว Alin ขึ้นให้แล้วกันเดี๋ยวเผื่อว่าท่านไหนเนี่ยอยากจะสั่งไปใช้ให้ปู่ย่าตายายหรือว่าตัวเองใช้ช่วยได้ค่ะแต่ไม่ช่วยการหน้าแตกนะคะ <laughs> อันนี้หมอไม่รับเย็บเนี่ยตอนเนี้ย เย็นๆขมับเลยนะปะไม่พูดมากละกินหิว แตนนี่ค่ะผักบุ้งที่เรารับได้ด้วยฝาหม้อ <laughs> เดี๋ยวมาชิมก่อนนะว่าฝีมือเนี่ยในการรับจะเป็นยังไง นี่ขนาดยังไม่กลืนน้ำนะคืออร่อย ไม่ได้อร่อยที่อะไรนะอร่อยที่คนรับคือแซ่บ <laughs> ผักบุ้งเขาก็กรอบอยู่นะรสชาติก็จะ นัวๆค่ะ
ครับเพื่อนทำอะไรอยู่
ได้ ความเป็นหน้าเป็นตาให้กับเราและทีมงานต่อมาเต้าหู้ทรงเครื่องนี่ก็ recommend นะจ๊ะเดี๋ยวลองชิมมันจะมีหมูสับมีกุ้งมีปลาหมึกนะคะแล้วก็มีเห็ดหอมเดี๋ยวลองชิมนะคะ รสชาติมันจะเหมือนคล้ายๆคล้ายๆราดหน้าก็ไม่ใช่คล้ายๆต้มจืดก็ไม่เชิงพูดยากอ่ะแต่ก็อร่อยนะนี่เต้าหู้ลองเต็มๆคำ อร่อยเมนูเนี้ยชอบผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีต่อมาไส้ทอดจ้า ของโปรดจ้าไส้ทอดจ้าไส้ทอดเขาก็ใหญ่อยู่นะ เนี่ยน่าจะกรอบแหละแต่หอมมากเลยอะหอมกระเทียมอะเนี่ย ฉ่ำฉ่ำฉ่ำสุดก็ต้องเข้าปาก อร่อยอะไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียวได้กรอบกรอบกรอบชอบอะเมนูเนี้ย ขออีกคำ ใครที่ชอบไส้ทอดแนะนำสั่งร้านผักบุ้งบินเนี่ยกรอบเมนูต่อมา ยำตะไคร้กุ้งสดฉ่ำว้าวกุ้งตัวใหญ่ที่จับจากแม่น้ำตรงนี้หรือเปล่าคะเนี่ย ดูจ้า ยำตะไคร้กุ้งสดจ้ะ เดี๋ยวชิมนะคะว่าจะฉ่ำว้าวหรือเปล่า กุ้งเด้งรสชาติเหรอขอเปรี้ยวหน่อยเค็มอีกนิด จบเป็นสมุนไพรจ๋าเลยจ้ะมีตะไคร้หอมกลิ่นตะไคร้มาก ต่อมายำสามกรอบ มีแคบหมูมีปลากรอบมะม่วงหิมพานต์ปลาหมึกเดี๋ยวลองชิมนะคะ อันนี้อร่อย3รสครบแนะนำยำ3กรอบ ได้จ้ะต่อมาหมูทอดสมุนไพร อันนี้เป็นตะไคร้ทอดนะคะเดี๋ยวขอชิมหมูหน่อยนะ นี่จ้ะเนื้อหมูเขาจะมาเป็นสีเข้มๆนิดนึงเดี๋ยวชิมซิว่าจะเหนียวไหม หมูก็มีความเหนียวอยู่แต่เคี้ยวขาด ได้นะ ต่อมาปลาหมึกผัดพริกเผาจ้ะนี่ recommend นะจ๊ะร้านเขาแนะนำว่าถ้ามานี่ต้องสั่งเดี๋ยวลองชิมปลาหมึก มีความฉ่ำวาวเด้งชิม หวานนำอันเนี้ยหวานนำถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบว่าทานหวานแล้วก็ไม่ชอบแบบกินมันๆอย่างเงี้ย ไม่แนะนำ เดี๋ยวเมนูต่อมาลาบทอดจ้ะเมนูนี้รอนานมากแต่จะอร่อยสมการรอคอยหรือเปล่าอ๋อฮ นึกว่าปลาเห็ดเอาจริงดู หอมข้าวคั่ว อ่ะ โอ้โห ร้อนมากจะบอกว่าไงอะ ก็มีความลาบแหละแต่ยังไม่มีความลาบถึงที่สุดอะแต่ก็อร่อยอยู่นะรสชาติอะร้านนะคะผักบุ้งบินมาไม่ยากจ้ะอยู่ตลาดไนท์บาซ่าก็คือเดินมาจนสุดทางเลยแหละแล้วก็ดูป้ายเอานะคะไม่ยากจ้า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปหน้านะคะเอลินมีอะไรดีๆมีอะไรเด็ดๆมีอะไรอร่อยเดี๋ยวเอลินนำมาเสนอใหม่นะคะวันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวต้องขอกินก่อนเพราะว่าวันนี้หิวมากใช้พลังงานเยอะเข้าวัดงา <laughs> เข้าวัดได้ไม่ร้อนไม่ต้องแซวจ้ะไปละบาย